มากี่คนนะครับทนายคนนี้
อะไรนะ
มาจำนวนประมาณกี่คน
30 กว่าคน 40 นะ40 กว่าคน
มูลค่าเสียหายวันนี้เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
2,000 กว่าล้าน
2,000 กว่าล้านนะ
จริงๆมีผู้เสียหายร่วม 6,000 คนนะ ผู้เสียหายกลุ่มนี้นะฮะมีการร้องเข้ามาบ่อยมากนะร้องเข้ามาที่ช่อง 3 ที่รายการโหนกระแสนะครับร้องบ่อยมากต้องบอกก่อนจนเราเนี่ยเข้าไปเช็คในเพจว่ากลุ่มเดียวกันไหมเป็นรายเดียวกันไหมสรุปเป็นผู้ต้องหารายเดียวกันนะครับแล้วจริงๆอันนี้เป็นแค่ส่วนเล็กมากนะทราบว่ามีผู้เสียหายร่วมนะครับร่วมถึง 6,000 คนเลยนะแล้วก็ผู้เสียหายที่ลงทุนสูงสุดเนี่ย18 ล้านบาท นะครับประเด็นที่เราต้องเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยเพราะว่าผู้เสียหายเนี่ยดันไปเกี่ยวข้อง กับเคสที่สิงคโปร์800 ล้านด้วยไอ้กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มใช้ความมีชื่อเสียงนะครับมาชวนร่วมลงทุนนะครับให้เทรดหุ้น มูลค่าความเสียหายรวมๆที่ทนายตรวจสอบมาแล้วนะฮะ ร่วม 2,000 กว่าล้านนะไม่ใช่พันล้านนะ 2,000 กว่าล้านนะครับเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังนะฮะเป็นอดีตนักร้องเป็นอดีตแดนเซอร์ แล้วก็ในโปรไฟล์ IG เนี่ย รู้จักกับศิลปินดาราหลายท่านนะครับแต่ในที่นี้ผมจะพูดถึงศิลปินดาราที่ผมคุ้นเคยนะ ก็คือมีการกล่าวอ้างว่าไปรู้จักกับนิกกี้เมาส์สปอยเมื่อเช้าผมโทรถามแล้วเขาไม่รู้จักนะ แต่ยอมยืนยันว่า ผู้เสียหายทั้งที่กล่าวอ้างใครไปทั้งหมดเนี่ยดาราพวกนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับอันนั้นเป็นคำกล่าวอ้างเองแต่ถ้าที่เราทราบเนี่ยก็คือ ยูทูบเบอร์ชื่อดังรายนี้นะครับก็คือเป็นอดีตนักร้องนะครับเป็นอดีตแดนเซอร์นะครับ ร้องเกี่ยวกับประเทศเกาหลีอะไรเนี่ยแหละนะลองไปดูนะครับทนายจะไม่ยืนยันนะในข้อเท็จจริงทีนี้ที่เราเป็นประเด็นสำคัญนั่นเลยไอการ เชิญลงทุนหลอกร่วมลงทุนครั้งนี้นะฮะ ผู้เสียหายบางรายเนี่ยพ่อแม่เขาเส้นเลือดสมองแตกเลยบางรายเนี่ยเครียดจนแบบไฟไหม้บ้านก็ไม่มีทางที่จะเข้าไปรักษาเยียวยาตัวเองได้อะไรเงี้ยดูแลบ้านอะไรได้คือเยอะเยอะมากจริงเคสนี้เคสใหญ่นะที่เราไปเช็คข้อมูลนะเราศึกษาข้อมูลร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทางลับนะครับเขาเพิ่งเข้ามาทำเขาผันตัวมาทำเรื่องนี้เขาจะอ้างอย่างนี้นะ แป๊บนึงนะทนายก็มือสั่นนะไม่ได้นอนเลย ผ่านไป16นาทีกำไร 3,096,000 บาททททเทคนิคใครเทคนิคมานะจ๊ะ15นาทีก็แสนได้นะ อันนี้ คือส่วนหนึ่งที่ทำให้หลงเชื่อ นะครับสู้เต็มที่เพื่อทุกคนโดนโควิดนี้เราจะรวยนะครับไหนใครอยากเทรดบ้างนะรอรับกำไรกันเลยนะคะเห็นไหม นะอันนี้อีกนะครับ อันนี้เนี่ย เขาบอกว่า สนใจหารายได้จริงจังทัก DM มาเลยค่ะโควิดนี้เราต้องรอดนะ40นาทีเพิ่มเนี่ย720อะไรเขาสิง US อะไรเขาเนี่ย 23,000 นะ เทรดเองเทรดจริงไม่พูดเยอะเขาอ้างว่าเขาถูกโกงอีกทีจากโบรกเกอร์ เขาอ้างว่าแต่ตรงเนี้ยก็มาพิสูจน์กันคือตามกระบวนการกฎหมายเนี่ยถูกผิดไปพิสูจน์กันในศาลเขาก็มีสิทธิ์ที่จะต่อสู้ตามสิทธิ์ของผู้ต้องหา มีการอ้างศิลปินดาราเยอะนะต้องถามน้องท่านเนี้ยยังไงนะ
ก็มีคุณเอื้อยครับแล้วก็มีคุณ อาร์เดอะสตาร์
ใครนะ
มีอาร์เดอะสตาร์ครับ
แล้วใครอีก
บิ๊กทองภูมิครับผม ก็เลยมีความน่าเชื่อถือในการที่เราจะมาฝากเงินกับเขาอะครับ
แต่บุคคลพวกนี้เขาไม่ได้เกี่ยวข้องใช่ไหม
ไม่ได้เกี่ยวข้องครับเขาเป็นเพื่อนกันครับ
อันนี้คือเขาถ่ายรูปคู่หรือว่าเขาพูดออกมาเองว่าผมสนิทกับดาราท่านนี้
เขาแท็กหากันในไอจีครับผม
แสดงว่าดาราก็ต้องรู้จักเขาด้วยใช่ไหมครับผม
มีดารารู้จักครับผม
แต่อย่างนี้ก่อนนะให้ความเป็นธรรมศิลปินก่อนนะผมเชื่อว่าศิลปินดาราพวกนี้ไม่เกี่ยวข้องน่าจะเป็นการสร้างโปรไฟล์ให้เกิดความเชื่อถืออันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมเขาก่อนเพราะก็มีการอ้างถึงนิกกี้เมาส์สปอยเหมือนกันซึ่งอันนี้ก็เป็นน้องผมอยู่แล้วนะครับเขาก็บอกเขาไม่เกี่ยว
ครับ
อืม
นะคือเราต้องดูพฤติการของคนที่ทำแบบนี้ส่วนมากจะอ้าง คนมีชื่อเสียง
อืม
นะครับแล้วก็ ทำให้เชื่อและทำให้เชิญร่วมลงทุนนะครับ
จริงๆพอเราโทรหานิกกี้แล้วถามไหมว่าเขารู้จักกับคนนี้ได้ยังไง
ส่งรูปให้ดูเลยเขาบอกเขาไม่รู้จัก
อ่า
เขาไม่รู้จักเลยดีกว่าแต่ผมมาทราบข่าวว่ามีการอ้างนะครับก็เลยตกใจก็อันนี้ก่อนเดี๋ยวทนายต้องพูดเรื่องนี้ผมเชื่อว่าศิลปินดาราที่ถูกอ้างไม่เกี่ยวข้องนะครับแต่ถ้าเขารู้จักกันอย่างไรหรือไม่เนี่ยเพราะว่าเขาอยู่ในวงการพวกนี้เขาอาจจะรู้จัก
อ่า
แต่การรู้จักมันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะ
อ่า
ครับต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วย
ลักษณะพฤติการเนี่ยมันเข้าข้อหาอะไรยังไงบ้างคะ
ก็ฉ้อโกงประชาชนนะฮะ
พรบคอมด้วยไหมคะ
พรบคอมด้วยนะครับพรบคอมด้วยฉ้อโกงประชาชนด้วยนะครับ
ณตอนนี้ข้อมูลที่เราติดตามอยู่เนี่ยเขาน่าจะอยู่ในประเทศหรือ
ล่าสุดบอกว่าไม่อยู่แล้วก็ล่าสุดก็บอกว่าอยู่ ก็เลยไม่รู้จะตอบไงล่าสุดทราบว่าไปต่างประเทศ นะแต่ล่าสุดก็บอกว่าอยู่ในประเทศ ก็เลยก็ต้องให้เจ้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบครับแต่ข้อหานี้นะถ้าผู้เสียหายเยอะขนาดนี้ มันจะเข้าลักษณะคล้ายๆกับ Forex 3D เลยนะเชื่อว่าทำคนเดียวนะ ก็อยากให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายด้วยแต่เขาด้วยความที่เขารู้จักอ่ะเขาอยู่ในวงการเขาเป็นยูทูปเบอร์ชื่อดังเขาเป็นอดีตนักร้องเป็นอดีตแดนเซอร์ข้อมูลเท่าที่มีนะแสดงว่าเขาก็ต้องรู้จักคนในวงการบันเทิงเยอะ หรือเหล่ายูทูบเบอร์เยอะฉะนั้นเสร็จโปรไฟล์ใดๆหรือแท็กอะไรเนี่ย มันเป็นไปได้แต่ไม่ได้หมายถึงว่าคนที่แท็กหรือโปรไฟล์พวกนั้นมาเกี่ยวข้อง
อย่างนี้คาดว่าเขาหายไป3 เดือนคาดว่าเขาจะหนีไปไหมครับหรือว่า
ผมเชื่อ
เขาจะไม่รับผิดชอบ
อ๋อตอนนี้หาย3 เดือนเหรอรู้จักนักข่าวกันนั่นน่ะ
ตั้งแต่มีนาครับผม
เหรอ
ที่มีข่าวมีนา
อ๋อมีข่าวมีนาหายไป3 เดือน เดี๋ยวมันก็คงคล้ายสิงคโปร์แหละ หนีไปไหนถ้าความผิดเกิดในประเทศตำรวจเขาตามได้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องกังวลถ้าหนีนะแต่ถ้าอยู่ก็เข้ามาต่อสู้ได้มีสิทธิ์ต่อสู้นะครับ ก็ต้องตอบให้ได้ด้วย